สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาเจอกับชลัดอีกแล้วนะคะ วันนี้ที่ชลัดจะมาพาเด็กๆ ไปอ่านหนังสือดรุณศึกษาบทที่ ยี่สิบสอง ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปอ่านกันเลยค่ะ
บทที่ยี่สิบสอง เจ้ามะลิลา เจ้ามะลิลา บิดาเขาใช้ให้เฝ้าวัว ต่อมาเวลาเช้า เจ้ามะลิลาไล่วัวไปที่ไร่ ก็จำเพาะไปเจอไม้ไผ่เข้าลำหนึ่ง เนื้อแก่แก่ ข้อถี่ถี่ มีหัวงองอ น่าจะใช้ทำไม้เท้าถือแท้แท้ เจ้ามะลิลา ก็เอาไม้มาว่า เออ ถ้าไม้นี้เข้าตำราละก็ดี ทีนี้เจ้ามะลิลา ก็เอามือชี้ กะไปทีละข้อข้อ ข้อที่หนึ่งว่า เราตีเขา ข้อที่สองว่า เขาตีเรา ซ้ำเราตีเขา เขาตีเรา ไปไปมามาฉะนี้ จำเพาะได้ที่คำว่า เราตีเขาร่ำไป ก็ดีใจเสียนี่กระไร เอามือชูไม้ รำไปรำมา หัวเราะว่า เข้าตำราดี เราตีเขา เขาตีเราไม่ได้ละ ว่าซ้ำไปฉะนี้ หกถึงเจ็ดคำ ก็พอบิดาเจ้ามะลิลา แกจะไปดูไร่ถั่ว ก็มาเจอเจ้ามะลิลา เข้า ดูเขามัวแต่รำไม้ว่า ตีเราไม่ได้ ตีเราไม่ได้ ละวัวเสียไม่ดูไม่แล วัวก็เข้าไปย่ำถั่วในไร่ ทำให้เสียไป ห้าถึงหกวา พอจะได้ แกก็เอาไม้ที่ในมือเจ้ามะลิลา มาตีเข้าสี่ถึงห้าที ซ้ำขู่ว่า เออ ธุระที่จะทำก็ไม่ทำ วัวเข้าย่ำถั่วในไร่ ทำไมเจ้า ไม่ดู เฝ้าแต่เอาตำราเลอะเทอะ อะไรไม่รู้มาใช้ ก็นี่ไม้อะไรหือ ที่พ่อใช้มาตีเจ้า ทีนี้ เจ้ามะลิลา รู้ว่า ตำราเก่าฉะนี้ใช้ไม่ได้ ก็หาใช้ต่อไปไม่
Teacher รัฐขอฝากให้เด็กๆ อ่านหนังสือดรุณศึกษาบ่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ Teacher รัฐต้องลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ